ไหม เบาไหมคะ เป็นยังไงเนี่ยบอกแม่ก่อน ดีไหมเคยนั่งได้นานแบบนี้ไหมเคยนั่งสมาธิไม่เคยเลย วันนี้นานรู้สึกนั่งได้ไหม แล้วรู้สึกสบายใจขึ้นไหม แล้วเราได้ทำบุญไหมตรงเนี้ย ปฏิบัติตรงเนี้ยได้บุญไหม แล้วแม่จะบอกให้นะว่าบุญตรงเนี้ยมันมากกว่าที่เราใส่บาตรมากกว่าเราที่เราจะไปเสียเงินอะไรด้วยอะ วันนี้เสียเงินไหมเนี่ย
การนั่งการนั่งสมาธินี่เหมือนกับทำทำบุญด้วยเหรอ
ใหญ่เลยอ้าวลูกไม่เข้าใจเหรอเนี่ย การนั่งสมาธิคือบุญที่ใหญ่มากสาธุเลยแล้วสาธุก่อนเขาพูดมาเนี่ย
จ้า สา
แม่ได้บุญใหญ่เนี่ยเพราะเขาไม่รู้แล้วแม่ได้บอกใช่ไหมแม่ได้บุญมากๆเลยเนี่ยสาธุบุญกับแม่ด้วย
สาธุ
ใช่ไหม การนั่งสมาธิคือบุญที่สูงที่สุดเลย ทานคือการให้ ใส่บาตรคือทานไหม
ทำบุญ
แม่จะอธิบายให้ฟังนะฟังแล้วก็ทำความเข้าใจ ทานคือการให้ให้อะไรก็ได้ที่เราให้ด้วยใจ ให้รอยยิ้มเป็นบุญไหมเป็นทานเป็นบุญไหม ให้รอยยิ้มเป็นบุญไหม ให้กำลังใจเป็นบุญไหม
เป็น
มองหน้าแม่ เราให้กำลังใจเขาเขาทุกข์อยู่
บุญ
เป็นทานไหม เท่ากับเป็นการให้ทานไหม
ทาน
เราแนะนำเขา ให้มา ทำความดีให้มาหาแม่หรือว่าทำอะไรที่เสียสละที่เรียกว่า มาให้เขาสบายใจเป็นบุญไหม
เป็น
เพราะมันออกจากใจเราไหม บุญตรงนี้เรียกว่าอะไร ทานหรือศีลหรือภาวนา
ทาน
เรียกว่าทานหรือศีลหรือภาวนา
ทาน
ทานใช่ไหมคือการให้ใช่ไหมแยกให้ออกนะ คือทานใช่ไหม ใส่บาตรคืออะไร
ทาน
ทานหรือศีลหรือภาวนา
ศีล ทาน
ใส่บาตรคือคืออะไรทานหรือศีลหรือภาวนา
ทาน
เอาความเข้าใจ ใส่บาตรเนี่ยใส่บาตรพระเนี่ยเราเข้าใจว่าเป็นบุญอะไรทานศีลภาวนาที่แม่สอนสามประการเนี่ย
ทาน
ทาน
เออตบมือตัวเองเลย เออ ทานนะ
ทานค่ะ
สร้างเจดีย์ เป็นทานหรือศีลเป็นภาวนา
ทาน ทาน
ทาน
เออเพราะเราให้ ถูกปะเข้าใจแล้วนะ ถ้าเรา ไม่ไม่ดื่มสุรา เราไม่ดื่มสุราอยู่ในทานหรือศีลหรือภาวนา
ศีล
เออเข้าใจแล้วนะ เราไม่ไม่เป็นชู้กับใครไม่นอกใจสามีภรรยาอยู่ในอะไร
ศีล
เรามีศีลไหม เออเข้าใจแล้วนะ ถ้าเราสำรวมกายวาจาใจไม่ไม่ไปด่าใครเรามีศีลไหม
ศีล
ใช่ไหมหรือว่าเรามีทาน
ศีล
ศีล
เข้าใจแล้วนะเออ สร้างพระ ทานหรือศีลหรือภาวนา
ทาน
เราร่วมสร้างพระเป็นทานหรือศีลหรือภาวนา
ทาน
ค่ะ
เข้าใจแล้วนะ ไม่งั้นเราเข้าใจผิดนะ เข้าใจผิดมาตลอดเลย ใช่ไหม แค่เนี้ย แม่จะบอกให้ทาน หนึ่งคือทาน สองคือศีล สามคือภาวนา ลำดับที่หนึ่งคือบุญน้อยที่สุด ลำดับที่สองคือบุญที่มากกว่า ลำดับที่สามคือบุญที่สูงสุด เสียเงินปะ
ไม่
เข้าใจยัง วันนี้เข้าใจชัดแจ้งนะ เข้าใจนะ วันนี้มาได้ได้ความรู้ไหม เราไม่รู้เลย แม่แม่สาธุมากๆเลยเนี่ย ที่แม่ได้บุญ ที่เขาได้รู้ไง เข้าใจนะ เข้าใจแล้วนะ สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระก็เป็นแค่ทาน ใส่บาตรก็เป็นทาน ให้เงินพ่อแม่ก็เป็นทาน แม้แต่ให้เงินขอทานก็เป็นทาน ให้เขานั่งรถมากับเราเนี่ยก็เป็นทาน ก็เป็นบุญที่เราเรียกว่า บางคนบอกว่าฉันต้องใส่บาตรทุกวันเลย ทำไมฉันไม่ดีขึ้นสักทีเลย เพราะมีแต่ทานอย่างเดียวไง มีศีลไหม มี มีภาวนาไหม บุญครบไหม แล้วเจ้ากรรมนายเวรจะปล่อยให้ไหม
อืม
เข้าใจยัง อยากรวย อยากสำเร็จ ต้องให้ครบสามประการ วันนี้เราครบปะ แม่พาทำครบไหม
รู้จัก
ครบไหม ทานคือการให้เราสละละ เราถวายผลไม้ เราถวายพวงมาลัย ใช่ปะ แม้แต่เราไม่ถวาย เรามีศีลสำรวมกาย วาจาใจ เราอาราธนาศีลห้าแล้ว ใช่ปะ เรามีศีลแล้ว แล้วเราภาวนาแล้ว แล้วเราแผ่เมตตาเราให้ปะ ให้ปะ เป็นทานไหม ครบปะ จริงไหม แต่ขอให้ใจเราบริสุทธิ์ใช่ไหม วันนี้แม่ให้ปรับจิตอะ ดีขึ้นไหม อ่ะ วันนี้เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมลูก ไหนตอบแม่หน่อย รู้สึกอย่างไร
ก็ ดีขึ้นนะคะ
เข้าใจไหม เข้าใจในบุญที่เราจะต้องปฏิบัติแล้วไหม
เข้าใจ ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องกังวลอะไรละ แค่เรามีเวลาที่บ้านเราสักครึ่งชั่วโมง เราก็ได้ทำบุญทุกวันแล้ว
นั่ง ก็นั่ง
ได้ไหม แล้วก็ก่อนนั่งก็อาราธนาศีลห้าก่อน แผ่เมตตา ได้บุญครบแล้ว และชีวิตเราจะดีขึ้น เชื่อไหม เชื่อไหม
ใช่
บุญอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ใจ
เออ ต้องวิ่งไปหาที่ไหนไหม
ไม่
อยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่การกระทำของเรา และบาปอยู่ที่ไหน
บาปอยู่ที่การกระทำ
การกระทำของเรา และอยู่ที่ใจเราด้วย ถ้าใจเราเครียดแค้นก็เป็นกรรมไหม เป็นบาปไหม เข้าใจแล้วนะ อ่ะ